คนไทยไปทั่วแผ่นดิน ตื่นเช้าได้ยิน ข่าวเศร้าพระพันปีหลวง ตกใจจนพูดไม่ออก เหมือนตอกเข็มเป็นพันดวง ลงตรงกลางหัวใจ
ไปแล้วค่ะ
คนลาวพัดถิ่น
สวยมากเลย
อาศัยทำกิน บนแผ่นดินไทย ยามนี้หัวใจชุ่มโชกข้างในไปด้วยน้ำตา คุกเข่าพนมมือร้องไห้ น้อมกราบถวายบังคมลา ขอวอนบนฟ้า ดูแล พระองค์ จากใจคนลาว ถึงแม้ไม่ใช่ คนไทย ก็รักพระองค์ด้วยใจ ซึ่งน้ำพระทัยในพระเมตตา วันนี้พระองค์สิ้น จากบินสะเทือนถึงฟ้า คนลาวคนไทยทั่วลา ต่างก็เศร้าโศกกันสูง สาวลาวคนนี้ขอเป็นตัวแทนถวายความอาลัย จุดเทียนหัวใจถวายบูชาพระพันปีหลวง ก้มกราบแผ่นดินของแม่ วอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวง ทรงเสด็จพระพันปีหลวงคืนสู่ สวรรค์ ขอบคุณค่ะและสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณซุปเปอร์แตงด้วยนะคะ
ทักทายพ่อแดงด้วยนะคะ
เออคือตาดีแท้
จากใจคนลาว ถึงแม้ไม่ใช่ คนไทย ก็รักพระองค์ด้วยใจ ซึ่งน้ำพระทัยในพระเมตตา วันนี้พระองค์มาสิ้น จากดินสะเทือนถึงฟ้า คนลาวคนไทยทั่วลา ต่างก็เศร้าโศกกันสูง สาวลาวคนนี้ขอเป็นตัวแทนถวายความอาลัย จุดเทียนหัวใจถวายบูชาพระพันปีหลวงก้มกราบแผ่นดินของแม่ วอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวง ส่งสัตว์พระพันปีหลวงคืนสู่สวรรค์ ขอบคุณค่ะ น้องธิดาลาวศรีวิไลสวัสดีค่ะ อายุ สิบเอ็ด ปีมาจากค่ายพ่อภูศรีวิไลค่ะ ทักทายพี่น้องอย่างเป็นทางการด้วยค่ะอัน ด้วย เมื่อกี้นี่น่ะหนูหนูเว้ามันไม่ไม่แม่นบ่หนูก็ลืมบัดนี้ว่าอันไม่น่ะเว้านิดหน่อยเสียงมันก็สิดังหนาวพุ่นนะ
ฮะ เออ เพิ่นลืมข้าวซะแล้ว
เรื่องข้าว
ลืมข้าวค่ะ
อย่าเว้าไปทั่วทีปทั่วแดนนะบัดนี้เว้าไปทั่วทีปบ่ได้เด้บัด
ขอบคุณ เขาเรียกว่าไม้เลยนะคะ
ฮะ
ไม้ปากบอกไม้ใส่ปาก
ไว ไวเลสค่ะ ไวเลสค่ะไวเลสค่ะไวเลสไวเลส
ขอบคุณไม้เอกไวเลสด้วยนะคะ จาก
อันอัน
คุณยง
สี โย่งมั่งมีสีสุขค่ะ
มั่งมีสีสีสุข ยงจากคุณลุงยงมั่งมีสีสุขนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ให้อะไรอย่างเงี้ยก่อนไวเล็กบอกไวเล็กสักอย่างหนึ่งละนะคะ
อืม
ให้นะคะ ขอบคุณค่ะ
เพิ่นเห็นอีหลานั่น
เพื่อนให้อันเพื่อนให้เหรียญพร้อมนี้
ฮะ ติเพิ่นเห็นอีหลาเหยียบสายไม้หลายแล้วเพิ่นก็เลยซื้อให้เพิ่นเพียงตา
แมน
เต้น
ว่ามันที่อยากได้แต่เตะถิ่มบอก
เล่นความสายไม่ยองยองอยู่
ขอบคุณมากมากนะคะ เดี๋ยวที่มาอ่านจดหมายก่อนกันนะ อู
ขอบคุณนะคะ ความฮักความแพงที่มอบให้อีหลาธิดาลาวขอบคุณที่มอบให้บ้านศรีวิไลของเราด้วยดีเสมอมานะคะ
อื ม วัน นี้ สวยมากค่ะลูกขอบคุณค่ะ
อาขอบคุณค่ะ
วันนี้อากาศจะเสียหนาวๆนะคะทางบ้านพี่น้องหนาวบ่คะทางนี้หนาวเติบเด้อค่ะ
หนาวเติบ
หนาวจนเย็นพุ่นละค่ะ
หนาวจนสั่น
หนาวจนสั่นค่ะ
อืม
เดี๋ยวมาอ่านคอมเมนต์ก่อนนะคะ โอ๊ยมันอ่านยังไงล่ะ
เอาอ่านเบิ่งดู
แป๊บนึงนะ อืมเต้น คล่องสวยเต้นคล่องสวยไม่พ่อภูเลยซื้อไม่วาลิไกเอียง
เออตามนั่นล่ะลูก
ตามนั่นตามนั่น แม่ก็ฟังบ่รู้เรื่องอยู่ดี
โอ้ยแปลเอาเด้อพี่น้องเอ้ยได้แปลเอาปันแปลเลขไปได้เลยนี่
ไม่บาเลต
อ่า
อะไรเนี่ย สุดยอด ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้บ้านศรีวิไลเราด้วยนะคะ
ค่ะ
สุด สุดใหม่ ใหม่
ชุดใหม่
ชุดใหม
ชุดใหม่ชุดใหม่
่
ใส่ชุดใหม่หรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ สุดใหม่ใหม่ว่าอ่านดูพี่ก่อนไม่เขียน
ชุดใหม่ๆชุดใหม่ๆ
ไม่ไม่ไม่
สุดยอดใหม่ๆจากลุงศรีสุขโอ้
โอ้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ว่าสุดใหม่ใหม่ยังไง
เพิ่นว่าสุดยอดไม่ไหม
สวยงานมาถึง
เพิ่นว่า
เฟซดูไม่ได้อ๋อเมื่อกี้
อ๋อกำลังแก้ไขอยู่ค่ะพอดีแบตหมดนะคะ
แบตมันเหมือนเลยค่ะดับ
กำลังเด้อค่ะเด้อจัก
ไม่เข้า
นิดเดียว
หน่อยจักหน่อยค่ะอีกนิดนึงค่ะ
สบายดีมากจีได้ทุกคนสบายดีค่ะ
สบายดีค่ะ
เสียงดีมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงคะอันนั้นจากที่มือว่านนี้นะคะเขากับเป็นคนสกมกนะคะมือนี้มือนี้เขากับลอกขาบแล้วนะคะ
คนงามแล้ว
ขนาดลอกแล้วก็ได้ซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องเอ้ย
โอ้ยดิฉันนี่ก็ดีแล้วปกติมันสิบ่ได้ซ้ำนี้เด้คุดเอาบักค่าคนนั้นสิได้ซ้ำนี้
เออ พูดดังไว้มาลูก
ดังก็คุดตาก็คุดกทมก็อากาศเย็นคือกัน
เออ โอ้ยเนาะ
ตอนนี้อยากใส่เสื้อแขนยาวบุล่ะ
แม่นอยู่ค่ะ
หนาวหลายค่ะทางพี่ก็ได้
เออ จักยามใดสิเซาหนาวดอกจักบ่มักคักหน้าหนาวก็ได้
ว่าเสือหนูกันหนาวเด้
ติวันเกิดหนูวันที่เท่าไหร่ก็ลูก
สิบหกค่ะ
วันที่สิบหกเด้อวันเกิดอีหลานะคะหากพี่น้องอยากมาร่วมสนุกกับพวกเรานะคะธีมอะไรนะลูกธีมงานเราธีมแฟนซีใช่ไหมธีมอ่าอะไรนะ
แพนตาซีนค่ะ
ฮะ
เออแม่นก่อน
แพนตาซีน
แม่นอยู่บ่
แม่นค่ะ
แฟนตาซีแฟนตาซี
แฟนตาซีบอลแฟนตาซี
แฟนตาซี
แฟนคือกันล่ะ
ไปขายกันเนาะ
โอ้ยมันคือหมองไหนบุมันซี่คือกัน
น่าจะให้อภัยก็ได้
คือซี่คือกันล่ะ
อ้าว คือ
เออ
หนึ่งซี่หนึ่งซี่
ก็คือคือก็คือ
เอา
แฟนตา แพนต้าซี
อ่านจดหมายกล่อมของแม่กันนะเพิ่นว่าจังไหนน่ะเนาะอ่านมึงดู
นานๆจ้า
หือ
หนาวหนาวจ้า
อุ้ย
ค่ะหนาวค่ะหนาวอ่ะทางใต้นี่เพิ่นว่าจัง